รู้สึกได้อยู่เลยว่ามันใหญ่มากจริงๆ ซึ่งปีเนี้ยก็อลังการกว่าเดิมอีกก็อยากจะขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนครับที่เชิญพวกเรามาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ก็
ใช่ก็ตื่นเต้นเอาจริงเหมือนได้เติบโตมาด้วยกันเพราะจริงวันแรกที่ on คือวันหลังจากเหมือนเป็นงานแรกๆเลยที่เราได้ออกหลังจากซีรีส์ on อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึก่ว่า
ใช
ทำให้เราได้เห็นว่ามีผู้คนที่รักเรามากแค่ไหนวันนั้นเราดีใจกันมากๆจนถึงวันเนี้ยทุกคนยังคงอยู่กับเราแล้วก็ FeedY ก็ยังอยู่กับเราเราได้มาครั้งต่อไปก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่พวกเราอย่างน้อยคือได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ดีครับ
เออ เออซีรีส์วายคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แต่ไทยเนาะมันการขยายไปทั่วโลกอะไรเรามองไงบ้างครับตอนนี้
เราเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
เออ
เออใช่
เราเราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของซีรีส์วายรู้สึกว่าเราภูมิใจครับในในซอฟต์พาวเวอร์ในตำแหน่งเนี้ยเราภูมิใจมากแล้วก็อยากทำให้มันดีขึ้นขึ้นไปอีกครับ
ก็ดีใจที่ผลงานของไทยอะครับ อย่างน้อยคือผมแบบไปออกอีเวนต์ต่างประเทศเยอะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแบบทุกคนให้การ support เรามากจริงๆ ก็ดีใจครับ แล้วก็อยากให้อนาคตคือเอ่อซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแล้วก็ซีรีส์วายไทยเนี่ยไปไกลมากกว่านี้อีกครับ
นอกจากนี้เนาะปีนี้นอกจากซีรีส์วายแล้วเนี้ยเอ่อไทยมีซอฟต์พาวเวอร์อีกก็คือ T-Pop
โอ้ใช่
เออเรายังไงบ้างเอ่ย
ปีนี้ T-Pop มาแรงมากแล้วก็แปลกแบบน้องๆเก่งกันมากอย่างรายการแต่แต่ละรายการที่ออกมาคือ
ใช่
มันเปิดหูเปิดตาเนาะ
ไม่เรียกคนอื่นน้องนะไม่เนอ
น้อง
น้องน้อง
น้องๆน้องๆเราเราเราก็พี่ๆน้องๆแบบเออทุกคนเก่งมากแล้วเราเราก็กลับมาฟังเพลงไทยเหมือนกันกลับมาติดตามศิลปินไทยเหมือนกันก็ขอให้แบบไปได้ไกลไกลๆเลยครับ
ๆอ่ะ ใช่ครับเหมือนกันขอให้ไปได้ไกลๆแล้วก็จริงๆผมว่าก็เป็นคนที่ฟังเพลงไทยอยู่แล้วแล้วพอยิ่งรู้สึกว่าอุ๊ยพอ
อ่าพีทล่ะ
T-Pop เรากลับมาดังกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งอ่ะเออเรียกว่า performance ของน้องทุกคนคือแบบเราเห็นถึงความตั้งใจ ไม่ว่าแบบจะเรื่องของการร้องเพลงการทำโชว์การเต้นก็ตามซึ่งแบบน้องๆทุกคนเก่งมากจนแบบผมก็แอบคิดว่าอุ๊ยถ้าเกิดเป็นเราอ่ะไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำซึ่งแบบน้องๆ
ใช่ <laughs>
เราต้องลอง
ทุกคนคือเก่งมาก
เออ
อ่ะ
จริง
เราอยากจะมีไหมจริงๆสัก
สักตั้ง
อ่า
หนึ่งซิงเกิลหรืออะไร
ไหนสักหนึ่ง step
step ซิ
ๆสักหนึ่ง step แฮะ
หนึ่ง
พีชอ้าว
แฮะแฮะ
อ่ะ
แล้วเนี่ย
ขอเป็นทางเธออยู่กับน้องๆได้ไหมครับ
จริงๆเราก็มีแบบว่าร้องเพลงตามแบบว่า fan meet หรืออะไรพวกนี้อยู่บ้างเนอะถาม
เออ
ใช่
หน่อยถ้างั้นที่ T-Pop เราเราก็ฟังเพลงไทยตอนนี้เราฟังอะไรเป็นพิเศษกันบ้างไหมเอ่ย
อื อืม
เอาจริงผมตอนนี้ผมติดตามอยู่รายการหนึ่งครับก็ เจ็ดแปดเก้าครับพูดได้พูดได้ก็น้องๆเก่งรู้สึกว่าเห็นพัฒนาการของน้องๆตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็น้องๆเก่งกันมากใช่
ใช่ครับส่วนผมคือบอกว่าฟัง ฟังทุกเพลงดีกว่ายิ่งแบบทุกเพลงที่แบบเป็น viral แล้วดังอยู่ตอนนี้ก็คือฟังหมดเลย
เออ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นถามผลงานของเราเอองานของเรายังไง
งานผลงานครับ
ครับ
บ้างเอ่ยคะตอนนี้
อ๋อก็ช่วงนี้ตอนนี้จะเป็น fan meet fan meeting คู่เนาะใช่ที่ประกาศไปแล้วก็มีมาเก๊ากับญี่ปุ่นครับ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็อยู่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวเพื่อที่จะแบบว่าทำผลงานใหม่ออกมาครับซึ่งทางพี่เมย์แล้วก็พี่พี่เมย์ก็เพิ่งจะปล่อยประกาศออกไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับ
ใช่ก็เป็นสองโปรเจกต์ใหม่ของทาง วี วาย นะครับขอฝากทุกคนด้วย
ใช่ครับ
จะเป็นอะไรประมาณไหนยังไงคู่ของเรามามี
เอ่อ บอกได้เพราะว่าจริงๆอะผลงานผลงานสองผลงานเนี่ย
ใช่
เออ
คือพี่พี่แฟนคลับทุกคนจะถามมาเสมอว่าแบบเออจะมีผลงานร่วมกันอีกไหมซึ่งน่าจะเป็นผลงานที่ทุกคนตั้งตารอครับ
ใช่
ใช่ครับก็อันเนี้ยได้เห็นแบบพวกผมสองคนแบบอยู่
ใช่
เออ
ในแบบอยู่ในเฟรมเดียวกันอีก
อ๋อ
ใช่ครับ
ว้าวอะไรยังไงไหม spoil หน่อยสิ
spoil เหรอเอาจริง spoil ได้
นิดนึง
spoil ได้ spoil ส่วนที่ spoil ได้ละกันก็เป็นเป็นในบทที่ผมตื่นเต้นตั้งแต่ได้รับชื่อตัวละคร
เออ
แค่ชื่อตัวละครเราก็เราก็ชอบแล้วแล้วหลังจากนั้นมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากศึกษาบทนี้ไปเยอะๆ
อืม
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้ได้รู้จักกับตัวละครนี้เยอะ
ใช่สำหรับ
แตกต่างอะไรไหมแตกต่าง
แตกต่างจาก
แตกต่างไหมผมรู้สึกว่าอ่ะผลงานเรื่องใหม่มันมันมีความ
ๆใช่
โตกว่าเรื่องที่ผ่านมาของพวกเราทั้งสองในเรื่องของ background ตัวละครแล้วกันครับแล้วก็
ใช่
บอกแค่ว่าแค่ชื่อซีรีส์กับชื่อตัวละครก็มีความหมายหมดเลย
ใช่
เออแสดงว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของคู่เราก่อนคิด
ใช่
โอ้
แน่นอน
เรียกว่าพลิก
ใช่นี่
พลิกเลยเหรอ
พลิกเลยแบบปุ๊บนี่เลยคว่ำเลย
ใช่แต่ไม่ไม่ใช่แค่ผมสองคนด้วยก็
ความความเลยเหรอ อยากความ
อย่าควับนะลูก
ยังมีผลงานของแบบคู่อื่นๆด้วยครับ
ใช่
ครับผม
โดยปกติเนาะสองคนนี้ชอบได้แบบว่าพีชอบได้อะไรที่แบบอายุน้อยกว่าความจริงแล้วก็ฟอร์ดก็ได้อายุแบบเยอะขึ้นอันนี้ยังไง
เออ
อ่า
ต้องรอดูครับอาจจะไม่ไม่เหมือนเดิมตลอดไป
ทุกคนอาจจะเห็นเราสองคนเข้าไปใช้ชีวิตมากกว่าเรื่องที่ผ่านมาด้วย
ใช
เอ่อ
ซ้ำหรือเปล่า <laughs> แต่ได้แค่นี้ได้แค่นี้ครับ
เออที่จริง มันกดดันอะไรไหมพอเราเหมือนว่าเราได้บทอะไรที่มันท้าทายแปลกใหม่สำหรับเออของเราอืม
แค่นี้ครับ กดดันไหมเหรอ ถามว่ากดดันไหมกดดันเพราะเหมือนพอมาเรื่องที่สองเนี้ยเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเนาะมันมันจะอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วเราต้องรู้จักทำการบ้านแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นในบทต่อต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็แน่นอนว่ายิ่งเป็นผลงานใหม่ที่ที่เราเราเห็น process การทำงานว่าแบบพี่ๆทุกคนเขาตั้งใจกันมากๆเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำออกมาให้มันดีมากกว่าผลงานที่ผ่านมาครับ
เออ เอออ่ะแฟนมง fan meet หน่อยตอนนี้เตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์ไหมครับ
เออ
ชาว
ใช่ก็เอาจริงหน่อยนี้จะเป็น
แฟนๆที่ต่างประเทศ
fan meet คู่ซึ่งที่ผ่านมาเป็น
อ่า
fan meet สี่คนเนาะ
ครับ
ก็จะมีอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นได้ไปพบเจอกัน
ใช่ครับหรือว่าเรื่องของโชว์ที่พอมันเป็นสี่คนมันจะแบบอาจจะเห็นเราหนึ่งถึงสองโชว์ต่ออีเวนต์ก็
อืม
อาจจะได้เห็นมากขึ้นในอีใน fan meeting คู่ครับ
เออภาษาล่ะอยากอยากจะแบบสมมติไปต่างประเทศภาษาบอกรัก มีเตรียมไปไหม
อ่าภาษาบอกรัก
อ่า อ่า
ล่าสุดผมเพิ่งได้เหมือนจะได้ไปออกไปไปถ่ายคลิปแล้วพี่เขาเหมือนให้เล่นเกมบอกรักเจ็ดภาษา
อ่า อ่า
อ่า
แล้วเหมือนกับว่ายิ่งแบบเราได้ไป fan meeting ตามประเทศแล้วก็ที่ต่างๆเยอะมากมายด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ย
จ้ะ
ประเทศแต่ละประเทศเขามีภาษาที่มีเสน่ห์
ภาษาบอกรัก
ใช่
แล้วก็จริงๆถ้าเกิดมีโอกาสอยากเรียนรู้เพิ่มครับถึงแม้ว่าแบบเราสองคนจะจำกันไม่ค่อยเก่งก็ตาม
อ่า
ใช่แต่ก็อยากจะสื่อสารกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนให้ให้เข้าใจมากขึ้นครับ
โอเคอ่ะฝากค่ะฝากคู่เราหน่อยดีกว่าทุกผลงานเลย
ฝากหน่อย
ครับผมก็ขอฝากฟอร์ดพีทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ก็ จะน่ารักแบบนี้ตลอดไปเนาะแล้วก็ฝากผลงานด้วยครับในอนาคตนี้ก็ตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำออกมาอย่างสุดความสามารถครับ
ใช่ครับแล้วก็อยากอยากบอกเสมอว่าพวกเราสองคนก็จะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้เป็นเด็กที่เก่งมากขึ้นแล้วก็ยังส่งมอบความสุขให้กับทุกคนได้มากขึ้นครับก็ฝากพวกเราสองคนด้วยครับ
ได้ครับ
โอเค
ฝากด้วยคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณ
ขอแบบ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวยๆไวๆเนาะ
ครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะจ๊ะ
ขอแบบ